โอ้สวัสดีนะครับผมวันนี้ผมจะมาเปิดคลิปตอนผมได้ Made into in Heaven นะ ก็กำลังพยายามขึ้นเขา เนี่ยมันพยายามขัดขวางผม <laughs> เดี๋ยวก็ไปตอนกำลังขึ้นเลย ผมพยายามขึ้นไอ้ชั้นที่สองแต่ขึ้นแม่งไม่ได้โคตรยากเลยเว้ยผมก็ไม่รู้ทำไม โชคดีเปิดไอ้นี้ทัน เดี๋ยวก็ไปตอนกำลังจะได้เลยแล้วกันโอ้แล้วผมก็โดนดึงลงมาเอาละ ไหนวะตอนที่ตูกำลังจะได้อ่านี่นี่นี่อันนี้ผมขึ้นไม่ได้ไม่รู้ทำไมคนอื่นขึ้นง่ายจังแต่ตูขึ้นยากมาก เพราะว่าไอ้นั่นหมดด้วยอะ จะพยายามกอไปเพราะฉะนั้น เนี่ยคือเนี่ย <laughs> คือ คือนัดมันขัดขวางซึ่งตูก็ขึ้นไม่ได้ โคตรปลากลัวกากเลยอะเออยอมรับว่าปลากลัวกากจริง ตอนนี้ไอวินเนอร์ก็เริ่มด่าผมละอืมโอเคผมได้เสร็จปุ๊บก็ ไปย้ายไปต่อดูเลยแล้วกันอืม อ๋อตะกี้นี้ผมโดนไอ้กรหนึ่งไอ้ไอ้คนเนี้ย โดนแม่งดึง เนี่ยเนี่ยโดนหนึ่งละ <laughs> เกือบเกือบละเกือบละ มา นี่ มีโตอินเฮวิลัน ผมเช็คว่าได้ skin หรือเปล่าแต่ผมไม่ได้ skin นี่จบแล้วนะครับแค่นี้แหละไม่มีอะไรเจอกันไป